ผวาอาถรรพ์คนในบ้านทยอยล้มป่วย หลังนำศิวลึงค์เข้าบ้านร่างทรงทักให้เอาไปคืนปราสาทพนมรุ้ง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ โผล่อีกแล้วนะคะ ชาวบ้านส่งวัตถุโบราณเชื่อมโยงปราสาทพนมรุ้งให้กับอุทยานนะคะ หลังพบศิวลึงค์ในไร่อ้อยของตัวเองเก็บมาบูชานาน 15 ปีนะคะ เผยตอนแรกชีวิต ดีขึ้นนะคะ รุ่งเรืองนะคะ แต่ช่วงหลังมีอะไรไม่ดีเข้ามานะคะร่างทรงบอกเลยนะคะว่า ให้เอาไปคืนนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่บ้านเลขที่ 52 หมู่ 4 ตำบลตาจง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์นะคะร่างทรงได้ทำพิธีตามความเชื่อเพื่อส่งมอบศิวลึงค์นะคะ มีทั้งฐานศิวลึงค์และก็องค์ประกอบฐานประมาณ 10 ชิ้น ส่งมอบให้กับปราสาทพนมรุ้งนะคะ โดยระหว่างทำพิธีนะคะร่างทรงได้ใช้ภาษาท้องถิ่นคือภาษาเขมรนะคะ พอได้ใจความว่าร่างทรงบอกว่าให้เอาของโบราณไปไว้ที่เดิมคืน เมื่อเอาของเหล่านี้กลับไปคืนแล้วก็จะหายจากอาการไม่สบาย ถ้าเอาไปคืนเจ้าของบ้านก็จะอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความร่มเย็น นางสาวสุภาพร เพชรไทยอายุ 41 ปีนะคะ ลูกสาวเจ้าของบ้านนะคะ เล่าว่า หินดังกล่าวนะคะ จากคำบอกเล่าของนายวิรัตเพชรไทยนะคะ อายุ 64 ปีผู้เป็นพ่อนะคะ ทราบว่าเมื่อประมาณ 15 ปีที่ผ่านมานะคะ พ่อได้ไปไถไร่อ้อยนะคะ เพื่อทำการปลูกอ้อยแต่ไปเจอหินอยู่รวมกันเป็นชุด จึงนำมาเก็บไว้ที่บ้านเพื่อบูชาตอนแรกชีวิตในครอบครัวมีแต่ความสุขหากินง่าย แต่เมื่อประมาณ 1-2 ปีที่ผ่านมาครอบครัวมีแต่เรื่อง คนในบ้านล้มป่วยหลายคน จึงเดินทางไปถามร่างทรงที่อยู่ต่างหมู่บ้านก็ทักว่าที่บ้านมีวัตถุโบราณให้เอาไปคืนที่เดิมคือปราสาทพนมรุ้ง ทั้งนี้ร่างทรงยังทักอีกด้วยว่า พ่อของเธอในอดีตเคยเป็นแม่ทัพมีหน้าที่ขนศิวลึงค์ชุดดังกล่าวไปที่เขาพนมรุ้ง แต่เกิดอุบัติเหตุเกวียนล่ม จึงไม่สามารถนำศิวลึงค์ไปที่เขาพนมรุ้งได้ ซึ่งตรงกับเหตุการณ์ที่ปรากฏเนื่องจากที่ผ่านมามีคนไปไถไร่อ้อยมาทุกปี ไม่เคยเจอแต่ครั้งนั้นพ่อได้ไถ ไร่ด้วยตัวเองแล้วก็ไปเจอโดยบังเอิญ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ อุทยานเขาพนมรุ้งนะคะ นายพานุวัฒน์เอื้อสมานนะคะ หัวหน้าวนอุทยานปราสาทเขาพนมรุ้งกล่าวว่า ปราสาทพนมรุ้งเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ที่ประชาชนให้ความเคารพบูชา ปรากฏการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นหลายคนอาจจะไม่เชื่อแต่มีคนประสบพบเจอมาแล้วเป็นจำนวนมากที่มาเที่ยวแล้วหยิบเอาสิ่งของของปราสาทไปจะต้องนำส่งคืน ทั้งเอามาด้วยตนเองแล้วก็ส่งไปรษณีย์มา เจ้าหน้าที่ท่านยังฝากเตือนนะคะว่ามาเที่ยวที่ปราสาทเขาพนมรุ้งนะคะไม่ว่าจะเป็น สถานที่แห่งใดหรือไปเที่ยวสถานที่โบราณแห่งใดนะคะ ขอให้ปฏิบัติตามหลักการดูแลรักษาโบราณสถานนะคะไม่ควรหยิบจับสัมผัสหรือลูบคำลวดลายต่างๆอาจส่งผลกระทบกับโบราณสถานได้นะคะ นี่คือเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะปราสาทเขาพนมรุ้งก็เคยมีคนบอกว่ามาเที่ยวแล้วก็หยิบเอาก้อนหินไปนะคะแต่ว่ามีเรื่องอาถรรพ์เกิดขึ้นกับชีวิตก็เลยส่ง คืนนะคะส่งหินดังกล่าวคืนนะคะล่าสุดก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ